It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณชนนท์เพชรสังวานม.2/7เลขที่17
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิวราธรรมเนียม เลขที่34 ชั้นม.2/7 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไทยวิทยสารเลขที่8อยู่ห้องม.2/7ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรดา คงณรงค์เลขที่32ม.2/7โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำสมาสคำสมาสคือคำที่เป็นคำมูลที่สองคำขึ้นไป 2เป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีและสันสกฤตเท่านั้น เช่น อักษรศาสตร์ 3. พยางค์สุดท้ายของคำนำหน้าจะมีสระอะหรือมีตัวการัน ให้ยุบตัวนั้นออกยกเว้นคำบางคำ เช่น กิจลักษณะ เป็นต้น
4. แปลจากความจากหลังมาหน้า เช่น ราชบุตร แปลว่าบุตรของพระราชา 5. ส่วนมากออกเสียงพยางค์ท้ายของคำหน้า แม้จะไม่มีรูปสระกำกับอยู่ โดยจะใช้เสียงอิ อุ และอะ เช่น เทพบุตร แต่บางคำก็ไม่ออกเสียง เช่น สมัยนิยม สมุทรปราการ 6. คำบาลีสันสกฤตที่มีคำว่าพระ ซึ่งกลายเป็นเสียงมาจากบาลีสันสกฤต ก็ถือว่าเป็นคำสมาส เช่น พระกร พระจันทร์
7ส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วยศาสตร์ กรรม ภาพ ไทย ศึกษา ศิลป์ วิทยา เช่น ศึกษาศาสตร์ สุขภาพ ศิลปวิทยา 8การออกเสียง 8การออกเสียงระหว่างคำ นิจศิลป์ไสยธรรม 9คำที่มีคำเหล่านี้อยู่ด้วยมักจะเป็นคำสมาสคือการ กรรม การ กร กรรม คดี ธรรม วี ไทย รัก ภาพ รัก วิทยา ศาสตร์
ข้อสังเกต 1 ไม่ใช่คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตทั้งหมด เช่น เทพเจ้า 2. คำที่ไม่สามารถแปลความจากหลังมาหน้าได้ไม่ใช่คำสมาส เช่น นายกสมาคม แปลว่านายกของสมาคม 3. คำสมาสบางคำไม่ออกเสียงสระตรงพยางค์ของคำหน้า เช่น ปรากฏการณ์ อ่านว่าปรากฏการณ์
ตัวอย่างคำสมาสที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้ ธุรกิจ กิจกรรม กรรมกร แล้วก็
ขัณฑสีมา
ขัตสีมากรรม ขอสำหรับกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ